ในโหราศาสตร์ไทยนะครับผมทีนี้เรียนแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับผมแน่นอนอย่างน้อยที่สุดเลยดูดวงตัวเองได้นะครับผมจะได้รู้ทิศทางด้วยว่าเราจะดำเนินชีวิตเป็นในทิศทางไหนนะครับหลักๆเลยนะครับผมที่ดูดวงหรือโหราศาสตร์แขนงใดก็แล้วแต่ที่มักจะถามเลยจะมีอยู่สี่เรื่องหลักๆผมโหราศาสตร์เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เชื่อมโยงกับความเชื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางศาสนาหรือความเชื่อเรื่องผีพวกนี้นะครับโหราศาสตร์ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถือว่าเป็นการให้คำแนะนำให้กำลังใจสำหรับผู้ที่มาขอขอรับบริการกับเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ พอดีทราบมาว่าคณะมนุษยศาสตร์ภาควิชาภาษาไทยได้มีการจัดการเรียนการสอนวิชาโหราศาสตร์จึงอยากทราบถึงเนื้อหาการเรียนการสอนนะคะว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างเรียนแล้วได้ประโยชน์อะไรเรียนแล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้างหรือช่วยเหลือในการทำงานยังไงได้บ้างคะ
ในวิชาโหราศาสตร์นะครับผมสังกัดอยู่ในภาควิชาภาษาไทยและภาษาตะวันออกนะครับผมเป็นวิชาเลือกเสรีนะครับอยู่ในกลุ่มของคติชนวิทยา เอฟ โอ แอล นะครับผมการเรียนการสอนนะครับผมในวิชานี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเป็นบรรยายแล้วก็เรียนในเรื่องของหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยนะครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีแพร่หลายในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ก็จะมีเกณฑ์อีกหลายเกณฑ์แล้วก็หลายๆแนวคิดนะครับแล้วก็ในส่วนของพิธีกรรมการเชื่อมโยงหรือเชื่อมโยงในเรื่องของวรรณกรรมด้วยที่เอามาใช้อธิบายหลักเกณฑ์ต่างๆในโหราศาสตร์ไทยนะครับผมทีนี้เรียนแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับผมแน่นอนอย่างน้อยที่สุดเลยดูดวงตัวเองได้นะครับผมจะได้รู้ทิศทางด้วยว่าเราจะดำเนินชีวิตเป็นในทิศทางไหนนะครับ หลักๆเลยนะครับผมที่ดูดวงหรือโหราศาสตร์แขนงใดก็แล้วแต่ที่มักจะถามเลยจะมีอยู่สี่เรื่องหลักๆนะครับผมเรื่องเงินอ่านะครับผมจะรวยไหมจะมีเงินใช้ตลอดไหมเรื่องงานจะได้ทำงานแนวไหนนะครับผมงานจะมีอุปสรรคไหมเรื่องคู่ครองนะครับผมว่าจะได้คู่อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของตัวตนของตัวเอง สามสี่ เรื่องหลักๆนี้นะครับผมที่จะมีคำถามเกิดขึ้นซึ่งถ้าเราดูดวงตัวเองได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะบอกตัวเองได้หรือมีเวลามีคนมาดูกับเราเราก็จะได้แนะนำเขาไปได้นะครับประกอบอาชีพอะไรได้บ้างนะครับผม ปัจจุบันวิชาโหราศาสตร์เนี่ยก็เอาไปประกอบอาชีพได้หลายอย่างอ่าแน่นอนเป็นครีเอเตอร์นะครับผมในช่องทางต่างๆในโซเชียลมีเดียนะครับเป็นทั้งที่เป็นคนดูหรือเป็นผู้ที่ให้ความรู้ก็สามารถทำได้นะครับวิชาที่เชื่อมโยงอื่นๆอีกนะครับผมหรือที่เกี่ยวข้องอาชีพที่เกี่ยวข้องอื่นๆอีกก็จะมีพวกพิธีกรรมนะครับผมเพราะโหราศาสตร์ไทยจะเชื่อมโยงไปในเรื่องของพิธีกรรมรวมถึงเรื่องความเชื่อด้วยนะครับผมคือสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่ความเชื่อหลากหลายมากนะครับผมโหราศาสตร์เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เชื่อมโยงกับความเชื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางศาสนาหรือความเชื่อเรื่องผีพวกนี้นะครับโหราศาสตร์ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถือว่าเป็นการให้คำแนะนำให้กำลังใจสำหรับผู้ที่มาขอมาขอรับบริการกับเราด้วยนะครับผมเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นงานเสริมหรือเป็นงานหลักด้วยก็ได้นะครับผม ช่วยในการทำงานได้อย่างไรนะครับผมอ่าอันนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าส่วนใหญ่คนก็จะถามเรื่องงานนี่แหละอย่างน้อยเราก็จะได้มี แผนที่อ่าหรือมีไกด์นำทางนะครับผมว่าเราควรจะ ต้องทำงานอะไรนะครับผมแล้วก็มีช่วงจังหวะในการรับมือเพราะแน่นอนการทำงานในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันย่อมประสบปัญหาอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยถ้าสมมุติเราได้ดูดวงนะครับผมอ่ะก็ในที่นี้ก็คือโหราศาสตร์ไทยนะครับเราได้วางแผนรับมือเช่นหมอดูอาจจะทักว่าช่วงนี้กำลังจะมีปัญหากับเจ้านายนะนะครับผมอ่ะเรารู้ก่อนเราก็เตรียมตัวได้ดีได้ได้พร้อมก่อนนะครับผมเจ้านายมาทำอะไรเราเราก็อ๋อโอเคช่วงนี้ดวงมันประมาณนี้จะได้รับมือถูกหรือช่วงนี้อ่ะกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งนะครับผมอ่ะเราก็จะได้เตรียมตัวไปว่าตำแหน่งงานใหม่นะครับผมหรือความรับผิดชอบที่มากขึ้นเนี่ยเราจะต้องไปทำอะไรบ้างแล้วก็อย่างอื่นอีก ก็สามารถที่จะดูเรื่องเพื่อนร่วมงานได้ด้วยนะครับผมอ่ะเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะให้ความช่วยเหลือไหมหรือจะขัดแข้งขัดขาเรานะครับผมอ่ะอันนี้ก็สามารถดูได้อย่างไรก็ตามนะครับผมในส่วนของการดูดวงเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็น่าจะเป็นพื้นดวงนะครับผมอ่ะที่ควรจะต้องพิจารณาอย่างละเอียดนะครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ในหลายๆช่องทางก็จะมีการบอกวิธีการดูพื้นดวงไว้แล้วนะครับผมโหราศาสตร์ไทยในหลายๆแขนงในที่นี้พูดภาพกว้างๆก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขเจ็ดตัวนะครับผมหรือโหราศาสตร์ไทยซึ่งมีหลายสำนักนะครับผมทุกสำนักจะต้องดูพื้นดวงก่อนเสมอนะครับและพื้นดวงในที่นี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ อ่าโอเคนะครับผมใน ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับผมอ่ะก็ครั้งหน้าเดี๋ยวเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามกันดูนะครับ